สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Universal นะคะ ที่ฟลอริดานะคะ นี้ก็จะพาทุกคนมาดูเครื่องเล่นกันนะ ไปเลยกันเลย เย้เย้เย้ตื่นเต้นมาก ตัวนี้น่ารักมากเลยอะ อันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูอันนี้ก่อนนะคะ อันแรกเลย อ่ะ เปลี่ยนใจแล้ว อันนี้คนเยอะ อันนี้คนน้อยหน่อย มาดูยักษ์เขียว Thank you. มีแว่นตา
Let's do it.
<laughs> Yeah. How do you feel?
Look at my hair. <laughs>
<laughs> เพิ่งเล่น roller coaster เสร็จนะคะ รถไฟเหาะน่ากลัวมากโคตรเสียวเลย โอ้ยจะอ้วกอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูมัมมี่กันดีกว่า ตอนนี้ เราก็กำลัง
They get a kitchen in here.
มาเอ่อ
It's a restaurant too.
Chocolate Factory นะคะ ว้าว
Whoa.
โอ้โหโอ้ Macaron.
Thank you. No problem. That looks crazy.
Really?
So badass.
Right.
Salazar sees the building
We reckon we should warn you. If you stay much longer, you're
ตรงนี้จะเป็นล็อกเกอร์เก็บของนะคะ ก่อนเข้าไปเล่นเครื่องเล่นก็เอาของมาฝากไว้ตรงนี้ได้เลย แฮร์รี่พอตเตอร์สนุกมากนะคะ เล่นไป สองรอบ
Man, we supposed to go the other way.
ดีมาก คือแบบถ้าใครมีโอกาสนะคะ แนะนำให้มาให้มาให้มาจริง ๆ เลย คือมันมัน real มากอะเหมือนเราแบบ ไปบินจริง ๆอะแล้วเอฟเฟกต์เขาแบบ ดีดีไปหมดไม่รู้จะบรรยายยังไง เรามาเล่นอันนี้กันนะคะ เดี๋ยวมาดู มันน่ากลัวไม่อยากเล่นอะแต่มันต้องลองสักครั้ง เพิ่งเล่นไอ้นี่เสร็จนะโอ้ยโคตรน่ากลัวเลย แล้วคือเล่น
No lines. No lines.
no ก็คือ
You gotta come on the weekdays. That's the best day to come to Universal for sure.
yeah not on the weekend.
No, it's just too much. You'll be waiting in line forever.
แถวไม่ยาวนะคะ แล้วก็แป๊บเดียวก็คือได้เล่นแล้วนะ แล้วคือเล่นสองรอบติดอะ Look at this.
Let's go Spider-Man, babe.
Look at all these. ถึงเวลากลับไปแล้วนะคะ
Hey,
สนุกมาก คิดว่า เก็บ
your feet.
คิดว่าเก็บหมดทุก part เราใช้เวลาที่นี่ สอง วัน วันนี้คือวันสุดท้าย ซื้อเป็นแบบแพ็กเกจมานะคะ ในราคา ห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะจำนวนอันเนี้ยคือ สอง คนนะ ห้าร้อยหกสิบ เนี่ย จะได้เล่น สอง วัน แล้วเขาก็จะมี free day ให้อีก หนึ่ง วัน ก็รวมเป็น สาม วัน ถ้าคนที่มีเวลาเล่นที่นี่ Universal สอง วันนะคะ แล้วก็ไปที่เอ่อ Water Park อีก หนึ่ง วัน ก็คือจะพอดีเลยในระยะเวลา สาม วันนะ ส่วนตัวคิดว่าคงไม่ได้ไป Water Park นะ เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศหนาว มันก็คงจะเย็นสำหรับคนที่แบบ budget เยอะนะคะ สามารถซื้อเป็น Express ได้ ก็คือไม่ต้องรอต่อแถว เข้าไปก็คือเล่นได้เลย แต่ว่าไม่รู้ว่าบัตรราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ น่าจะแพงอยู่